สวัสดีจ้า สไตล์ยายหนูจ้า Channel มาอีกละค่ะมื้อนี้มื้อฤกษ์งามยามดีมื้อ <laughs> วันที่สามค่ะพี่น้องวันที่สามเดือนกุมภานะคะ เดือนแห่งความรักนะคะมื้อนี้สิมาเล่าประสบการณ์ชีวิตเดินสายฝอย่างสายฝอค่ะพี่น้องในวัยห้าสิบต้นๆค่ะ อี พี อี พี หนึ่งไปแล้ว อี พี สองไปแล้ว อี พี สามไปแล้ว นี่คือ อี พี สี่ค่ะพี่น้อง อี พี สี่ ประสบการณ์ชีวิตเริ่มเดินสายฝอค่ะ ก่อนสิเล่าเรื่องเล่าให้ฟังเนาะค่ะ เป็นมาจังใดคือได้มายางสายฝอเนาะยายกะกราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ที่มี แฟนคลับ เอฟ ซี มาเบิ่งคลิปยายแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งให้ยายเพื่อไม่ได้ พลาดในคลิปของยายต่อๆไปด้วยค่ะมื้อนี้ยายก็สิมาเข้าเรื่องเลยค่ะ พี่น้องเริ่มย่างสายฝอเป็นยังไงคือได้มาย่างสายฝอ <laughs> ย่างสายฝอมานี่ มันเมื่อยอยู่เด้ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ยายก็สิ มาพร้อมกับอัน เอ่อแกะของฝากค่ะพี่น้องดีใจดีใจค่ะนี่นี่ค่ะ ของฝากจาก ประเทศอังกฤษค่ะ นี่ค่ะบ่ฮู้ว่าแม่นหยังมาลุ้นนำกันนะแต่ว่าก่อนอื่นยายก็ สิบอกให้ฟังว่า ยายย่างสายฝอมาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นจังไดเนาะค่ะ นี่ก็ อี พี ที่สี่แล้วค่ะ เริ่มเดินสายฝอ เอ่อความรักกำลังเข้าตาในวัยห้าสิบต้นๆเนาะจ้ะ <laughs> มาฟังกันค่ะพี่น้อง ก็คือยายอ่ะแชทกับอันประเทศเออคนประเทศ อังกฤษค่ะพี่น้อง คือพ่อใหญ่แอนโทนีละบาดนี้ อี พี แรกเนาะเพิ่นก็ส่งเงินมาให้ยายเนาะนั่นล่ะเออก็ปัจจุบันนี้เออปัจจุบันนี้ล่ะก็คือทุกมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็คือคุยกันคือเก่าค่ะพี่น้อง คุยกันทุกมื้อทุกมื้อคือสามทุ่มเนาะสามทุ่มแล้วก็สิส่งข้อความมาหาค่ะ เราไปหันมานี่เนาะนี่แหละค่ะบ่ฮู้ว่ายายก็สิโชคดีหรือว่าสิจังใดเนาะก็ค่อยติดตามยายต่อไปค่ะ มีหยังยายก็สิอัปเดตให้ฟังกับพี่น้องมื้อนี้ก็มาด้วยความดีใจค่ะพี่น้องนี่ได้รับของฝาก แนวอันพ่อใหญ่แล้วก็ว่าพ่อใหญ่แอนโทนีเนาะซื้อแล้วเราว่าเราสิส่งมาให้ก็บ่เราก็บ่บอกดอกว่าส่งอีหยังเนาะก็สิมาลุ้นกันละจ้ามื้อนี้มาลุ้นมาลุ้นพร้อมๆกันพี่น้องนี่ก็บ่ฮู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ของฝากจาก อังกฤษค่ะพี่น้องนะแล้วเฮามาลุ้นกันว่าสิจังใดเนาะเอ่อยายก็สิบอกให้ฟังว่า ยายคุยกับพ่อใหญ่ซุมื้อซุมื้อค่ะพี่น้องเริ่มคุยมากอะประมาณเดือนหนึงนี่แหละค่ะ เพราะว่ายายเขาแชทในไทยคิวปิดนะวันที่ วันที่หนึ่งบ่ตอนนั้นยายก็จำแน่บ่แน่แล้วเนาะวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่แหละค่ะพี่น้องอืมยายก็บอกในคลิปอยู่ดอกยายก็เป็นคนแฮงหลงๆลืมๆเนาะ นั่นล่ะยายก็ได้แชทกับพ่อใหญ่แชทมาทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อจนเท่าทุกมื้อนี่แหละก็คือประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้องเดือนหนึ่งที่ยายคุยกันบานแล้วก็บอกว่าเราสิส่งของมาให้แต่ว่าเราก็บ่บอกดอกว่าส่งหยังเนาะนี่แหละก็สิมาลุ้นพร้อมกันก็ดีใจพี่น้อง ถึงมันอาจสิเป็นอีหยังก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> นี่แหละ นี่เอาอ่างในนิดนึงอ่างในนิดนึงเนาะค่ะยางสายฝอพ่อใหญ่ฝรั่งส่งของมาให้กับพี่น้อง พี่น้องทายสิว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันกะเบาๆค่ะ เบาๆนะ ถึงสีของสีบ่มีค่ามากมายแต่ว่าก็มีความสุขทางใจเนาะจ้ะพี่น้องก็คือแบบว่าเฮาก็บ่ได้ขอหยังเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้เฮาด้วยความจริงใจเฮาก็บ่ฮู้ล่ะว่าสิจริงใจส่ำใดเนาะแต่ว่ายายก็ แชทกับเพิ่นคุยนำเพิ่นซุมื้อซุมื้อพี่น้องก็คือหลังเลิกงานสามทุ่มนี่แหละค่ะแชทกันหาลางมื้อฮอดห้าทุ่มครึ่งเออคันคันเลยเวลาไปนั้นเราก็สิบอกว่าย้านยายนะนอนพักผ่อนบ่เพียงพอเพราะว่ายายต้องเฮ็ดงานตื่นดึกลุกเช้าพ่อใหญ่เลาสิว่าจั่งซี้เนาะเลาก็สิว่าเดี๋ยวอั่นเฮาแชทกันมื้อละเท่านั้นเท่านี้เลาก็ว่าเนาะจนแบบเลาบอกให้ยายนอน <laughs> แบบว่าเลาย้านยายเอ่อพักผ่อนบ่เพียงพอระวังสิเลาเป็นห่วงระวังสิมันคือเอ่อเวลาอิหยังก็ความเว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสิโชคดีอยู่ดอกนั่นล่ะให้ให้ติดตามยายต่อไปค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะย่างสายฝอมานี่ก็เดือนหนึ่งก็คือแชทกันทุกมื้อนะคะ นั่นล่ะเว้าให้ฟังก็คือเจอกันในไทยคิวปิดนี่แหละพี่น้องอัปเดตให้ฟังว่ายังคุยกันคือเก่าค่ะก็ คุยกันวิดีโอคอลคุยคือเก่าอืมมีหยัง เอ่อคืบหน้าอิหยังยายก็สิมาบอกพี่บอกน้องให้ฟัง <laughs> ว่ามันสิเป็นจริงบ่เนาะพี่น้องเนาะยายก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่ายายก็ย่างสายฝอมานี่ก็คือดน ปีหลายปีแล้ว แต่ว่าหันบ่เคยเจอแบบว่าฝรั่งโอนเงินมาให้หรือว่าฝรั่งโอนหรือว่าส่งของอิหยังจั่งซี้มาให้เนาะค่ะพี่น้องอืมเพราะว่ายายก็ฮอก่อน แบบว่าเจอเจอพ่อใหญ่นี่ล่ะอืมแล้วก็อาจสิให้ด้วยความจริงใจหรืออาจสิให้ด้วยความเสน่หาหรือว่าหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเฮาแค่แชทในข้อความพี่น้องแล้วก็วิดีโอคอลกันคุยกันค่ะ แบบว่าก็คุยกันนี่ก็บ่แม่นน้อยๆหรอกค่ะมื้อละหลายชั่วโมงอยู่ที่จิ้ม จิ้มข้อความกัน จิ้มข้อความมาซะ <laughs> เขียนภาษาไทยค่ะพี่น้อง แล้วเขาไปแปลใน Google Translate หรืออีหยังนี่ล่ะ อืมยายก็จิ้มไปเนาะยามเพิ่นอีหยังมาเฮาก็คัดลอกเอาไปวางนั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะ นี่แหละก็คือเว้ากันไปเนาะ คุยกันไปก็มีความผูกพันกันไปทุกมื้อซุเว็นนั่นล่ะก่อนสินอนก็บอก แบบว่าเป็นห่วงจังซั่นจังซี่เนาะพ่อใหญ่นะไปซ้ายแล้วก็ถ่ายรูปให้ยายเบิ่ง <laughs> นั่นล่ะ <coughs> ทุกอย่างแล้วเปิดเผย <laughs> ยายก็เปิดเผยคือกันยายก็ทำงานยายบอกซ้ำนี่ล่ะยายทำงานทำการแต่ละมื้อแต่ละเว็นส่วนตัวยายก็มีหน่อยยายก็เว้าเนาะนั่นล่ะพี่น้องก็ คันมันเป็นจริง ตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะยายก็ สิดีใจหลายๆนั่นล่ะนะในชีวิตยายก็ได้คือลำบากลำบนมากพี่น้องเอ้ยก็อยากได้พ่อคนที่ดีเนาะจริงใจต่อเฮาเจอคนที่ใช่เจอคนที่แบบอุปถัมภ์ค้ำชูเฮานั่นน่ะพี่น้อง คือแบบว่าความลำบากลำบากมันมาดนแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ยายอายุ ยังเงินน้อยตั้งแต่เลิกกันกับพ่อเด็กน้อยพุ่นละ ก็สิเว้าให้ฟัง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ว่า เอฟ ซี เก่าอาจสิฮู้ละว่ายาย อยู่จังใดมาจังใดเนาะก็คือ เอฟ ซี ใหม่อาจสิบ่ได้ฮู้อืมยายก็สิบอกให้ฟังว่ายายนั้นเลิกกับแฟนค่ะพี่น้องเลิกกับแฟนคนคนแรกเออพ่อของไอ้ลูกเฮานี่ล่ะยายมีลูกสองคนลูกสาวสองคนเนาะนั่นน่ะเลิกมาแล้วยายก็เข้ามากรุงเทพค่ะเลิกกันมาก็ได้เนาะเข้ามาในกรุงเทพแล้วพี่น้องก็มาใช้ชีวิตคือในกรุงเทพว่ามันลำบากส่ำใดเนาะตั้งแต่ลูกยังน้อยแล้วพี่น้องต่อสู้ชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละ <laughs> ก็คืออยู่เป็นโสดตลอดนั่นแหละโสดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนบอกกับเจ้าของเองว่า ต่อไปนี้สิบ่คุยกับผู้ชายไทยหรือว่าผู้ชาย อ่าทางบ้านเฮาอืมคนอีสานบ้านเฮาหรือว่าคนทางใดก็ช่างเอ่อทุกคนน่ะสิเป็นผู้ชายไทยนั่นยายสิบ่สนใจยายสิบ่เว้านำคือมันเบื่อพี่น้องมันเอือมระอาเข้าใจบ่คือมันเจอกับปัญหาที่ว่าเจอผู้ชายที่แบบถามว่าดีบ่ผู้ชายก็บ่ดีปานใดนะนะที่ที่ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของยายเนาะคือเป็นพ่อของลูกนั่นล่ะค่ะก็ความดีก็มีมั่งความดีบ่มีมั่งแต่ว่าความบ่ดีนี่มันจะมีหลายกว่าถ้าอยู่นำกันต่อไปมันก็บ่มีความสุขยายก็ตัดสินใจเลิกลากันไปพี่น้องนี่ล่ะเว้าให้ เอฟ ซี ใหม่ฟังเนาะชีวิตเป็นโสดมาดนก็คือตอนนี้ยายเริ่มย่างสายฝอ <laughs> เริ่มเดินสายฝอค่ะพี่น้องในวัยห้าสิบต้นๆนะคะความรักกำลังเข้าตาค่ะพี่น้องอะเว้าหลายมันยาวมันยืดค่ะเปิดภูมิใหม่ความเว้าแห้งหลาย <laughs> เว้าหลายอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างมากค่ะมาลุ้นมาลุ้นนำกันนี่ของฝากจากประเทศอังกฤษค่ะพี่น้องมาลุ้นด้วยกันเห็นจังไดล่ะตัดจังไดล่ะฮะสีกจังไดล่ะวะ เดี๋ยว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 ขอตัดกันเลยค่ะ แทนแทน แทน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  แทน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  แทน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  นี่ค่ะ โอ้เป็นเสื้อเชิ้ตลาคอสป่ะพี่น้องเบ้ยคือคักแต่ว่าสีขาวพร้อมอือหือนี่ล่ะค่ะถึงของสิบ่มากบ่ไม้เนาะ ก็เป็นความสุขทางใจค่ะพี่น้อง นี่ละพ่อใหญ่แอนโทนีเราฝากมาให้ <laughs> นี่ละค่ะนี่ของฝากจากประเทศอังกฤษค่ะพี่น้อง โอ้เสื้อสีขาวด้วย ไซส์ใหญ่แค่ไหนอู้ยใส่พอดีย่ายค่ะพี่น้อง นะย่ายใส่ได้ใส่ได้สีขาวพอดีโอ้ยเสื้อสีขาว ของฝากจากประเทศอังกฤษค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องถึงสีของขวัญน้อยๆเนาะก็มีคุณค่าทางจิตใจค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะมาลุ้นนำกัน โอ้พ่อใหญ่แล้วฝากเสื้อ เสื้อเชิ้ต ตาแขใหญ่ค่ะ <laughs> ขี้เกียมใหญ่ <laughs> ขี้เกียมของแท้ป่ะพี่น้องของแท้เนี่ยผ่านุ่มๆค่ะนะสิเป็นขี้เกียมของแท้ <laughs> ขี้เกียมของแท้ว่าสันเออ ตาจระเข้ค่ะพี่น้องตาจระเข้นะคะ ดูลา ภาษาอังกฤษเขาเรียก Lacoste ค่ะ Lacoste แม่นบ่ค่ะโอ้ยอ่านภาษาอังกฤษกับบ่ หูบ่ฉี่เนาะพี่น้องกะนี่ละค่ะ อืม ดีใจค่ะพี่น้องดีใจ Thank you very much darling Anthony นี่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 ค่ะนี่ เห็นไหมเห็นไหมนะคะ คลิปนี้กะ ซ้ำนี่แหละค่ะบอกให้ฟัง ชีวิตประสบการณ์ เริ่มเดินสายฝอ ได้เงินได้สิ่งของดีใจค่ะพี่น้องความสุขทางใจเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ยังคืบหน้ายายกสิมาบอกให้พี่ให้น้องฟังเด้อค่ะ ขอบคุณอีกที่ค่ะสำหรับการติดตามแล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ยายเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ bye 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 bye.